นี้
วันนี้เราจะมานำเสนอปัญหาการใช้งานโปรแกรมสุดงงที่ยากจะเข้าใจ โดยวันนี้เรานำเสนอโปรแกรม Zoom โปรแกรมสำหรับการประชุมที่ยอดนิยมมากที่สุดในโลกตอนนี้ โดยปัญหาของโปรแกรม Zoom แบ่งออกได้หัวข้อใหญ่ๆได้สามหัวข้อ คือ ปัญหาการที่โปรแกรมไม่มีหน้าต่างให้ผู้ใช้นั้นสามารถที่จะเปิดปิดกล้องเว็บแคมและไมค์ได้ก่อนที่จะเข้าการประชุม ทำให้เกิดความสับสนผู้ใช้จะต้องทำหลายขั้นตอนจึงสามารถเข้าถึงการเปิดปิดกล้องเว็บแคมและไมโครโฟนได้ โดยวิธีการแก้ปัญหานี้คือแก้ไขโดยการเพิ่มหน้าการตั้งค่าก่อนเข้าประชุม โดยหน้าต่างนี้ผู้ใช้นั้นสามารถเลือกที่จะ Unmute และสามารถที่จะปิดกล้องของตนเองได้ก่อนที่จะเข้าการประชุม ปัญหาที่สองที่ทำให้ผู้ใช้เกิดความสับสนค่อนข้างมาก คือการปรับแต่งพื้นหลังและฟิลเตอร์ที่มากเกินความจำเป็น จนทำให้ผู้ใช้นั้นเกิดความมึนงงและสับสนในการตั้งค่าได้ โดยเราแก้ไขโดยการลดจำนวนพื้นหลังและฟิลเตอร์ที่มีการใช้งานน้อยหรือไม่มีการใช้งานเลยออกไปจากโปรแกรม ดังนี้ทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถที่จะใช้งานโปรแกรมได้อย่างง่ายมากขึ้น ปัญหาสุดท้ายคือการที่โปรแกรม Zoom ไม่สามารถที่จะรองรับภาษาไทยได้ โดยเราแก้ไขโดยการเพิ่มฟังก์ชันภาษาไทยเข้าไปในโปรแกรม ทำให้ผู้ใช้นั้นสามารถที่จะใช้โปรแกรมได้สะดวกและมีประสิทธิภาพในการใช้งานโปรแกรมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดย หัวข้อนี้ จัดทำโดยนายสุรเชษฐ์ กันอุ่น รหัสนิสิต หกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด